สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends นะผมจริงๆก็ไม่ได้มาทำพูดอะไรเยอะนะผมสำหรับคลิปวันนี้เนาะเราจะมาพูดถึงผมนะมาพูดมาเหลากันถึงตัวละครใหม่ที่จะเข้าใน Smash กันนะผมในวันไหนไม่รู้แต่ผมคาดการณ์นะ เข้าตัวใหญ่ๆเลยนะผมว่าคาดการณ์หรือเดานั่นเองนะผมว่าจะมาใน patch หน้านะครับ ตัวละครใหม่นะผมเป็นตัวละครที่ชื่อว่าสปีโร่นะผมเดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้นะผม SPEERLOW มั้งนะครับผมนะมั้งนะนะครับผมรู้สึกว่ามันจะอ่านว่าสปีโร่นะผมตามมังฮวานะอ่ะงงนะครับผมนามมังฮวาคืออะไรนะครับผมถ้าทุกคนเห็นนะผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆนะผมนะ Smash Legends นะผม X Double Click นะผมนะตัวละครใหม่มาจากมังฮวานะผมใน Webtoon นะผมนะชื่อ Double Click นะผมรู้สึกจะมีแปลไทยด้วยนะผมลองไปหาอ่านกันได้นะครับเป็นมังฮวาสายเล่นเกมละมั้งนะผมว่าผมก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันนะผมเห็นว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่พระเอกใช้ในเกมนะผมนะชื่อสปีโร่นั่นเองนะครับ ผมอะตอนแรกผมอ่านว่าสเปโร่นะแต่พอไปอ่านไปดูมังฮวามานิดนึงนะผมทำการบ้านมานิดนึงเห็นว่าชื่อว่าสปีโร่นะผมนะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวละครสปีโร่นะผมเป็นตัวละครไอผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวละครเตี้ยๆนะผมนะ ส่วนสูงของมันเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณดักกี้หรือนะผมนะดักกี้หรืออาริสนะผมขอคาดการณ์ว่าอย่างนี้ละกันนะครับไหนว่าอาริส เดี๋ยวเปิดอาริสให้ดูไหนว่านี่เด้อผมนะตัวมันน่าจะประมาณนี้นะผมไม่ดักกี้ก็อาริสเนี่ยแหละน่าจะประมาณนี้นะครับ ตัวละครนะผมขอเดาไว้สองสายนะผมขอไม่อนุญาตเอา อะไรวะผมขออนุญาตแล้วกันผมขออนุญาตไม่เอาแบบว่า leak มาให้ทุกคนดูมากแล้วกันนะผมนะแต่จะพูดแล้วกันนะผมนะจะบรรยายให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับตัวละครนะผมมันจะเป็นคล้ายๆกับสายนักแม่นปืนไม่ใช่นะ ตัวละครนะผมมันจะเป็นสายที่คล้ายๆกับ assassin หรือนาดิวเลอร์ระยะไกลนะผมนะจะเป็นหนึ่งในสองสายนี้เดี๋ยวผมคาดการณ์นะครับโดย mechanic ตัวละครสั้นๆเท่าที่ผมเห็นจาก leak มานะผมจะคล้ายๆกับมอลลี่เป็นหลักไว้ทุกคน มันจะเหมือนมอลลี่ที่ เป็นด้านตรงข้ามหรือขั้วตรงข้ามของมอลลี่นั่นเองนะครับมอลลี่นะผมจะเป็นหนึ่งในตัวละครสายเคาน์เตอร์นะผมที่จะเล่นเล่นพื้นเป็นหลักนะผมนะ skill เนี่ยตีธรรมดาจะเป็นเน้นปืนเป็นหลักนะผมนะ skill ก็เปิ๊บเปิ๊บประมาณนี้นะครับแต่เห็นว่าตัวละครใหม่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นลำหมู่กลางอากาศเป็นหลักไว้ทุกคนประมาณนี้นะผมนะ จะเป็นเน้นลำกลางอากาศเป็นหลักและ ulti จะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับ นะไม่แน่ใจ ulti หรือ skill นะผมแต่น่าจะเป็น ulti นะผมจะเป็นการเคาน์เตอร์นะผมนะเคาน์เตอร์เหมือนมอลลี่เลยนะครับซึ่งตัวละครใหม่ที่จะเข้าเอสปีโร่เนี่ยจะเป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์2แบบด้วยกัน นะจะมีเคาน์เตอร์แบบธรรมดานะผมที่ก็คือมันจะวางไปข้างหลังศัตรูเมื่อโดนโจมตีไปทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามัน mechanic อะไรยังไงนะอันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะผมนะเล่าสู่กันฟังนะครับและอีกวิธีหนึ่งก็คือมันจะเป็นการเคาน์เตอร์แบบ super counter ไว้ทุกคนจะเคาน์เตอร์แรงๆกลับๆเลยนะครับซึ่งจะน่าจะคล้ายๆกับของมอลลี่แต่ใช้ยากกว่าละมั้งนะ ไม่รู้ว่าจะยากกว่ายังไงนะผมยังไงก็ ลองนะครับผมนะรอดูนะครับซึ่งตัวละครใหม่นะผมสายเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นสาย เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็น mechanic ที่เหมือนจะมีอยู่ในมังฮวาอยู่แล้วนะผมนะ Webtoon อยู่แล้วนะผมใครที่อ่านก็มาขยายความ บรรลุธรรมให้ผมได้นะผมนะมาขยายความให้ผมได้นะผมว่าเป็นอย่างไรนะผมบอกผมไม่ได้อ่านเรื่องนี้เลยนะครับแต่เห็นว่าตัวละครสปีโร่เนี่ยจะเป็นตัวละครแบบว่าสาย พิวๆเคาน์เตอร์นะผมควบคุมยากในมังฮวานะครับผมซึ่งมันในเกมนี้ก็จะประมาณนั้นแหละนะครับผมน่าจะพิวๆหน่อยนะครับเพราะมันพิวๆผมก็เลยคาดการณ์ว่าจะเป็นสาย assassin ไว้ทุกคน แต่ด้วยความที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะเหมือนมอลลี่แต่ผมเป็นขั้วตรงข้ามกับมอลลี่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คาดการณ์ว่าเป็น dealer ระยะใกล้เหมือนกันนะถ้าให้แทงหวย2ด้านนะผมนะ50-50ผมขอแทงว่าเป็น dealer ระยะใกล้แล้วกัน นะครับถึงแม้ตัวล่าสุดจะเป็นทิวฟิงก็เถอะนะฮะขอแทงเป็นด้านนี้แล้วกัน นะครับผม <laughs> เราขอแทงเป็น dealer ระยะไกลแล้วกันนะครับผมทุกคนแทงอะไรก็ว่ากันนะครับผมนะตัวละครมันจะประมาณนั้นเลยทุกคนจะเน้นลำอยู่กลางอากาศนะผมหรือเน้นลำที่พื้นหน่อยๆนะผมนะเน้นลำกลางอากาศเป็นหลักนะมี combo กลางอากาศไหลไปไหลมานะผมมีเคาน์เตอร์นะผมนะยังไงก็รอดูว่าตัวละครจะเป็นอย่างไรนะผมส่วนหน้าตาของตัวละครนะผมนะผมยังไม่ได้เอาแปะให้ดูนะผมนี่เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูนะผมนะ ปิงนะนี่คือหน้าตาของตัวละครนะผมอันนี้จะเป็นหน้าตาจากมังฮวานะผมซึ่งไม่แน่ใจว่าโมเดลมาจะเป็นอย่างไรแต่คาดการณ์ว่านะผมนะใช้คำว่าคาดการณ์นะคาดการณ์บ่อยๆหน่อยนะผม คาดการณ์ว่าตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่มีอะไรต่างจากเดิมเยอะหรอก <laughs> ซึ่ง เรียกว่าไงดีผลตอบรับแล้วงานนะผมจากการที่ผมเอาไปพูดในไลฟ์อย่างผมนะผมผลตอบรับมันประมาณว่าตัวละครมันออกไปทางกิ๊กกี้นะผมนะซึ่งผมก็เห็นด้วย <laughs> ผมใช้คำว่าเห็นด้วยแล้วกันนะผมมันตัวละครมันออกไปทางกิ๊กกี้หน่อยๆนะผมยังไงก็ต้องรอดูตัวละครนะผมว่าเป็นอย่างไรนะครับ และสิ่งที่หลายๆคนอาจจะรู้สึก กังวลแล้วกันซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่กังวลเหมือนกันนั่นก็คือตัวละครนี้มันจะ limit หรือเปล่าตัวละครนี้มันจะ limit หรือเปล่าเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละคร collab เว้ยทุกคนมันเป็นตัวละคร collab นะเน้นย้ำอีกครั้งนะผมนายตัวละครใหม่ที่จะเข้าใน patch ไหนไม่รู้แต่ผมคาดการณ์ว่าจะเป็น patch ต่อไปนั่นแหละนะ มันเป็นตัวละคร collab เว้ยทุกคน มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะ limit แต่ผมขอจั่วหัวว่ามันไม่ limit นะ ผมขอแทงเป้าว่ามันไม่ limit ละงานนะผมเนื่องจากว่ามันไม่ได้โปรโมทเว้ยทุกคน มันไม่เหมือนกรณีของ So Sad Guy นะผมนะของ So Sad Guy เนี่ยมันโปรโมทแล้วโปรโมทอีกนะผมนะมันมีนู่นมีนี่มีนั่นนะผมนะว่าแบบมีบอกนะว่ากูจะ collab นู่นนี่นั่นนะผมแต่อันนี้คือไม่มีเลยเว้ยทุกคนคืออยู่ๆคือโผล่มาคลิปปุ๊บมาเลยว่าสปีโร่นะผมนะ double click นะผม X double click นะฮะ ผมเลยคาดการณ์ว่า มันน่าจะเป็นตัวละครถาวรให้ซื้อถาวรนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะให้พยายามแบบว่า คิดเผื่อไว้ว่าเป็นตัวละครแบบว่าสายไอ้นี่นะผมนะ ให้มันเป็นตัวละครแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะตัวละคร limit นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมพูดนะถ้ามันเป็นตัวละคร limit ไว้ทุกคน what if เป็นตัวละคร limit นะ เหมือนโซแซนกายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดาได้เลยนะผมว่าตัวละครต่อไปเนี่ยว่าจะต้องเป็นแนว mechanic คล้ายๆกับตัวสปีโร่แน่นอนหรือไม่ก็มันอาจจะแบบว่าคิดว่าตัวสปีโร่เป็นด้านตรงข้ามของมอลลี่ก็ได้นะนะครับผมอย่างตัวละครของโซแซดกายนะผมเนี่ยซอนนะผมนานตัวนี้นะผมที่ผมมีเนี่ยเปิดให้ดูปุ๊บ
火遊びは早かったな。
ตัวละครนี้นะผมมันออกมาตอนแรกเนี่ย mechanic มันค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงนะผมนะมันจะแนวทางการตีมันจะเป็นการตีลำที่พื้นเป็นหลักนะผม skill ก็ไถไปที่พื้นอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งตัวละครที่มาใหม่ในตัวต่อไปเลยก็คือทิวฟิงนะผมนะ
村が焼けたその日は
ผมบอกเลยว่าทิวฟิงเนี่ย <laughs> ทิวฟิงใช่ไหมทิวฟิงเนี่ยผมเป็นตัวละคร
私の成人式で
สายนัก dealer ระยะไกลนะผมที่ค่อนข้างจะเป็นพูดได้ตรงๆว่าเป็นโซแซดกาย
誕生日だった。
Pro Max นะครับคือ mechanic ของมันนะหรือว่าการเล่นต่างๆของมันนะจะให้อารมณ์หรือ
昔のことを。
feeling คล้ายๆกับโซแซดกายเลยแต่จะเล่นง่ายกว่า นะครับผมและก็สวยกว่าด้วยนะอันนี้บอกเลยว่าชนะโซแซดกายอย่าง 100% นะครับประมาณนี้เด้อผมนะซึ่งผมคาดว่าถ้ามันเป็นตัวละคร limit อ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องออกตัวละครที่มัน mechanic การเล่นคลับคล้ายคลับคานะผมนะไม่เหมือน 100% นะแค่คลับคล้ายคลับคากับตัวละครเดิมมาให้เล่นกันนั่นเองนะครับน่าจะออกตัวแบบนั้นมานะยังไงก็รอดูนะผมเรื่องตรงนี้นะแต่ผมขอโจหัวว่ามันไม่ใช่ตัว limit แล้วกันซึ่งข้อมูลของตัวละครใหม่นะผมทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็น่าจะในแค่นี้แหละทุกคน <laughs> ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลแล้วตัวละครใหม่มันน่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ก็คือเป็นตัวละคร น่าจะเป็นสาย dealer ระยะใกล้หรือไม่ก็ assassin ซึ่งผมขอจั่วว่าเป็น dealer ระยะใกล้นะครับผมถึงแม้มันจะเป็นตัวละครคล้ายๆกับสายแอดนะในเรื่องหลักในเรื่องของ Double Click นะผมหรือ Webtoon นะฮะลองไปอ่านกันดูเนาะใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องนะผมหรืออยากรู้แนวทางการเล่นของมันก่อนที่จะตัวละครจะเข้าเนี่ยก็เราไปอ่านมังฮวาได้นะผมนะขายให้ทั้งอ้อมเลยนะครับผมลองไปอ่านมังฮวามันได้นะครับผมก็อาจจะรู้อะไรยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมก็ไม่อ่านแล้วกันขี้เกียจ <laughs> ยังไงผมก็รอดูแล้วกันนะผมว่าตัวละครมันจะเป็นอย่างไรนะผมนะตัวละครสปีโร่นะผมบอกเลยว่าให้ผมอิงจากหน้าตานะผมมองว่าไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ <laughs> ในมุมมองของผมนะผมนะ แต่ก็น่าจะซื้อแหละนะตัวละครซื้อแหละน่าจะซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะผมแล้วก็ไม่แน่ใจจะเล่นไหมคือผมมองว่ามันเป็นตัวละครสายที่ เน้นลำเป็นหลักเลยทุกคนมันเป็นตัวละครที่เน้นค่อนข้างจะลำไทยเก๊กบ่อยๆนะผมนั้นเน้นลำนะแล้วก็ น่าจะเล่นยากพอสมควรนะผมนั้นเน้นลำก็คือเล่นยากแล้วสำหรับผม นะครับ หน้าตาไม่โดนใจด้วยผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่นะยังไงก็รอดูอีกทีแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่าหน้าตาก็น่าจะไม่เปลี่ยนไปจากนี้เยอะหรอกนะผมนั่นเดี๋ยว นะ มันไม่เปลี่ยนไปจากนี้เยอะหรอกเว้ยทุกคนหน้าตาของตัวละครนี้นะครับ <laughs> ยังไงก็ใครที่เป็นสายสะสมก็คงซื้ออยู่แล้วแหละแต่ผมหรือใครที่แบบว่าเป็นสายที่แบบว่านี่ก็รอดูเนาะว่าหน้าตาตัวละคร รอดูว่าการเล่นของตัวละครจะเป็นอย่างไรผมจะสนุกหรือเปล่านะครับคนไทยหลายๆคนชอบอาจจะชอบตัวลำๆอยู่แล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆคนอยู่นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะฮะผมไม่ค่อยชอบอะไรการลำๆนะผมแบบ คนอายุเยอะคือคนแก่เน้นตีธรรมดาเน้นตีช้าๆนะผมนะเน้นแบบ support เพื่อนนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะผมนะเอาล่ะทุกคนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่ผมจะมาพูดให้ฟังก็มีเท่านี้ด้วยผมนะจริงๆแล้วตัวละครใหม่เนี่ยมันมีคลิปหลุดเรื่อง skill เนี่ยมานานแล้วแต่ผมขออนุญาตไม่แปะให้ทุกคนดูนะผมให้ไปหากันเอาเองนะครับหรือไม่ก็รอดูวันจริงนั่นแหละนะ คร่าวๆตัวละครใหม่นะผมสรุปคร่าวๆเลยก็คือเป็นตัวละครน่าจะสาย assassin สายตูดหรือไม่ก็สายดิวระยะใกล้นะครับเป็นตัวละครที่มีการเคาน์เตอร์นะผมนะซึ่งมีเคาน์เตอร์อยู่2แบบด้วยกันเป็นเคาน์เตอร์แบบธรรมดาก็คือเคาน์เตอร์แล้วก็ warp ไปข้างหลังเฉยๆไม่มีอะไรมากกับเคาน์เตอร์แบบ super counter นะผมที่แรงๆหน่อยอะไรทำนองนี้นะครับและเหมือนว่าจะเป็นตัวละครที่เน้นลำกลางอากาศนะผมนะจะมีการลำกลางอากาศที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับประมาณนี้นะผมนะไม่รู้ว่าข้อมูลไหนจะเป็นจริงหรือจะเป็นปลอมยังไงก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงผมก็มันก็มาไปเปิดให้ทุกคนฟังกันเฉยๆนั่นแหละนะผมแล้วก็เอาหน้าตามาให้ดูเนาะคือรอบนี้หลุดมาทางหน้าตาแล้วเพราะเป็นตัวละคร collab นะครับ ตัวเรื่อง limit ไหมหรือไม่ limit ผมขอตอบไม่ได้นะผมแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะไม่ limit นะผมนะ น่าจะไม่ limit นะผมเพราะมันไม่ได้โปรโมทอะไรเยอะนะครับยังไงก็รออีกทีนะผมนะผมเดาๆไว้นะว่าน่าจะ patch หน้าเนี่ยน่าจะมาละคลิปนี้ลงวันที่เท่าไหร่นะน่าจะ14นะคลิปนี้ลง14 patch มา16ใช่ไหม วันที่30หรือช่วงปีใหม่เนี่ยน่าจะมาพอดีแล้วทุกคน <laughs> เน้นย้ำอีกครั้งว่าน่าจะแต่ผมคลิปนี้กาล้วนๆเดาล้วนๆนะครับไม่มีข้อมูลไหนเป็นจริงเลยนอกจากโมเดลตัวละครกับ หน้าตาตัวละครที่โชว์ให้ดูนะผมนะนอกนั้นข้อมูลก็เป็นการเดาล้วนๆนะครับผมประมาณนี้นะโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ